สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง F A Y N W K กันนะคะ มาในมาดใหม่นะคะทุกคน
โอ้ยคอนเทนต์ อีคอมเมนต์
เอามันไม่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน สาเหตุเนื่องจากว่าเราได้ สูญเสียคนที่รัก จากไปโดย รวดเร็วมันทำใจบ่คันได้ไหมพี่น้อง ทำใจยังไม่ได้เลย ทำใจบ่ได้ วันนี้ก็จะมารีวิวลายตะกร้าเหมือนเดิม อันนี้เป็นลายลายอย่างวะน่ะลาย อันนี้เป็นลายขอนะคะทุกคน ลายขอตัวนี้เป็นตะกร้าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินใช้เส้นหวายสีทองสีเหลืองทอง ตัดขอบด้วยลายจูงนาง ตรงกลางนะคะลายนี้จะเป็นพิเศษหน่อยปกติเราจะขายที่ห้าร้อยห้าสิบ ใบนี้ก็จะเป็นหกร้อย เราเพิ่ม จูงนางคู่ตรงนี้ไป ตรงกลางเป็นสีน้ำตาลเข้มที่สำหรับพันขอบนะคะตอนนั้น สำหรับขอบตรงนี้ใช้เป็น สีน้ำตาลทอง ดูความละเอียดของร้านนะคะ เคยเห็นไอ้ ที่มันขายอยู่น้ำขางทางอยู่เลย ขายไปแล้วบ่แพงเดีย แต่ว่าความละเอียดจะไม่ค่อยมีนะคะก็ไม่ได้ว่าเขานะคะเพราะว่า เพราะว่ามันก็ทำทำในราคานั้นนะคะ สำหรับร้านเราคือเราจะเน้นทุก ซอกทุกมุม นะคะ รายละเอียดเราจะเก็บทุกส่วน เก็บทุกส่วนสามารถตรวจสอบได้ถ้าไม่ชอบคือไม่เอานะคะสำหรับตัวนี้เป็นไซส์ L ไซส์ L ก้น ไม้ไผ่นะคะ สำหรับตอนนี้หวายก็ขาดตลาดเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หายากมาก สั่งของก็ยาก จนลูกค้าด่าให้แล้วว่า สิขายบ่ขายว่าซั่นเด้ อันนี้เป็นใบลูกค้าสั่งทำนะคะ เป็นลายนกคู่ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน ตัวนี้เป็นลายนกคู่ สีน้ำเงิน สำหรับเส้นสานเป็นสีครีมทอง ขอบเป็นสีน้ำตาลทองเหมือนเดิม อันนี้เป็นก้นไม้ไผ่ไซส์ L นะคะ
ก้อนเพชร
เออ ก้นไม้ไผ่ไซส์ L ลายนก ดูรูปข้างในตะกร้านะ ตรงนี้ สวยไหม ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลายนกคู่ ใบนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ มีลูกค้าสั่งสั่งทำนะคะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นใครสั่งทำขอความกรุณา โทรกลับมาหาแม่ค้าด้วย แม่ค้าเบอร์แม่ค้าจำอย่างไม่ค่อยได้เด้ ผู้ใดกะ เอฟ ซี ทั้งเอียงก็ไว้ลืมจำได้บ่เนาะผมสั่น จำได้บ่ ขออนุญาตตัดผมสั้น เพราะว่า ผมมันไม่ดี ผมมันชั่ว ใครสนใจลายไหนสีไหนยังไม่มี เอาไปทำได้นะคะ นี่ลายนกคู่ แล้วก็ลายขอนี้สีเหลืองทอง ตะกร้าสีน้ำเงินทั้งคู่นะคะ ใช้สีน้ำเงินทั้งทั้งสองใบ สีน้ำเงินทั้งสองใบ ความแตกต่างมีให้เห็น ใครชอบลายไหนแบบไหน จัดไป ยังรู้สึกอ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ต้องขายของชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไป คนตายก็ตายไปนะคะทุกคน อยู่ก็ต้องสู้ต่อไปแล้ว ยังไงได้ เอฟ ซี ข่อยกับว่ามายามจักเทีย สงสัยมีหม่องซื้อของใหม่แล้ว ลืมร้านเราไปแล้วอ่ะ จริงๆใช่ไหม แต่ก็คิดฮอดคือเก่าล่ะ วันนี้ เราก็จะขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ